สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้เราจะมาสรุปและวิเคราะห์ข่าวสำคัญที่มีผลกระทบกับตลาดคริปโตในระยะนี้นะครับ ทั้งราคาขายส่งที่สหรัฐอเมริกาที่ปรับตัวขึ้นนะครับ และการยื่นขอรับสวัสดิการจากการว่างงานที่เพิ่มขึ้น และการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางยุโรปนะมาดูกันว่าแต่ละข่าวมีความหมายอย่างไรและจะส่งผลกระทบอย่างไรกับตลาดคริปโตบ้างนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนแล้วก็เป็นข้อมูลที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามความคืบหน้าของตลาดนะครับแล้วก็ภาพรวมตอนนี้นะครับ เอ่อเริ่มต้นนะจากการที่ราคาขายส่งนะครับ ที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีการประกาศออกมานะหรือว่า wholesale price นะครับก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะซึ่งสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการไว้นะครับตัวเลขนี้นั้นเนี่ยก็บ่งบอกถึงแรงกดดันทางต้นทุนนะที่ผู้ผลิตกำลังเผชิญนะครับและอาจส่งผลให้ราคาสินค้าปลายทางที่เราต้องจ่ายนั้นเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็เรียกว่าในเชิงเศรษฐกิจมันก็เหมือนต้นน้ำนะของราคาสินค้าทั้งหมดนะเมื่อราคาต้นน้ำสูงขึ้นก็มีแนวโน้มว่าราคาสินค้าปลายทางนั้นเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามนะครับก็จะส่งผลกระทบนะกับผู้บริโภคด้วยซึ่งหมายถึงเงินเฟ้อนะครับที่ยังไม่ได้ถูกควบคุมให้ต่ำลงอย่างที่ Fed ต้องการนะครับ ดังนั้นการที่ราคาขาย ราคาขายส่งสูงขึ้นอาจทำให้ Fed ต้องชะลอการลดดอกเบี้ยนะครับ เพราะต้องการคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะซึ่งนั่นก็สะท้อนนะไปที่ตลาดเองก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมองนะว่า Fed นั้นเนี่ยก็น่าจะลดดอกเบี้ยนะครับแค่ประมาณ ยี่สิบห้า basis point เท่านั้นนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัวเลข พี พี ไอ นะเป็นซึ่งเป็นตัวเลขที่ บ่งชี้ถึงแรงกดดันด้านต้นทุนผู้ผลิตต้องที่ต้องเผชิญนั้นเนี่ยซึ่งอาจส่งผลต่อราคาสินค้าและบริการที่ไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับก็เพิ่มสูงขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อนี้เนี่ยบอกถึงต้นทุนที่ผู้ผลิตต้องจ่ายนะครับโดยไม่เกี่ยวข้องกับอาหารและพลังงานยังคงสูงอยู่นะซึ่งการที่ต้นทุนพื้นฐานเหล่านี้ยังคงสูงอยู่ยังคงสูงอยู่ ก็จะส่งผลนะต่อราคาในภาคส่วนอื่นๆอีกด้วยนะและทำให้ Fed ต้องคิดหนักนะว่าจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างที่บอกตอนนี้ตลาดนะมองว่า Fed น่าจะลดดอกเบี้ยที่ระดับ ยี่สิบห้า basis point เท่านั้นนะนะในการประชุมในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ในส่วนของตลาดแรงงานนะของทางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยการยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับในระดับ สองแสนสามหมื่น สองแสนสามหมื่น รายนะก็ดูเหมือนอาจจะดูเป็นเพียงตัวเลขเล็กน้อยนะครับแต่ต้องจับตาดูนะครับว่า ตัวเลขนี้นั้นเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะเพราะตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นเนี่ยก็ จะชี้ให้เห็นถึงการชะลอตัวของตลาดแรงงานที่ อาจจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตนะครับที่สำคัญการยื่นขอรับสวัสดิการที่เพิ่มขึ้นก็มักจะส่งผลให้คนมีเงินในการจับจ่ายใช้สอยน้อยลงนะครับซึ่งอาจจะทำให้การบริโภคภายในประเทศชะลอตัวและนั่นอาจกระทบต่อรายได้ของบริษัทต่างๆด้วยนะครับซึ่งเชื่อมโยงนะไปถึง ตลาดหุ้นและสินทรัพย์เสี่ยงอย่าง Bitcoin ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในยุโรปเองนั้นเนี่ยธนาคารกลางนะของยุโรป ได้มีการปรับนะลดอัตราดอกเบี้ยนะลงอีก ศูนย์จุดสองห้า เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นการ ปรับลดดอกเบี้ยนะครับครั้งที่สองของปีนะครับเหตุผลคือ เศรษฐกิจนะของทาง ยุโรปยังคงซบเซา ซบเซานะครับและอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงถึงเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ของ อี ซี บี แล้วนะครับการปรับลดดอกเบี้ยนี้ชี้ให้เห็นว่าทาง อี ซี บี กำลังพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาเติบโตนะครับซึ่งการลดดอกเบี้ย มากเกินไปแบบนี้เนี่ยก็ ถ้ามีการลดดอกเบี้ยมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะกระตุ้น ให้เกิดการลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ได้รับผล ตอบแทนจากดอกเบี้ยนะครับเช่นหุ้นหรือ Bitcoin และคริปโตก็เป็นได้นะครับ นั่นก็คือความเคลื่อนไหวนะของทางฝั่งยุโรปนะครับ ส่วนฝั่งอเมริกาเองนะครับตัว Fund Fed Rate นะครับตลาดเองมองว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าจะยังมีการลดดอกเบี้ยอยู่นะครับเอ่อยังมีการจะมีการลดดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้า basis point นะครับในการประชุมเดือนกันยายนวันที่ สิบแปด เดือนกันยายนกันยายนที่ถึงนี้นะครับ ส่วนถ้าเราพูดถึงความสัมพันธ์นะของการลดดอกเบี้ยของ Fed นะครับกับราคา Bitcoin นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปรียบเทียบนะ การลดดอกเบี้ยของ Fed กับราคา Bitcoin ก็คงจะย้อนกลับไปเปรียบเทียบได้นะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับที่มีการลดดอกเบี้ยนะ ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Fed มีการขึ้นดอกเบี้ยนะแล้วก็ค้างไว้นั่นเนี่ยเป็นเวลา หก เดือนนะครับ ครั้งนี้นั่นเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการค้างดอกเบี้ยไว้ที่ระดับประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ basis point นะหรือว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค้างไว้แบบนั้นประมาณ หก เดือน ครั้งนี้รอบนี้เนี่ยมีการขึ้นนะแล้วก็ดอกเบี้ยที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า ห้าร้อยห้าสิบ basis point เนี่ยค้างไว้ผ่านมาแล้ว สิบสอง เดือนนะครับ ในช่วง ปี สองพันสิบเก้า นะในช่วงที่ Fed มีการค้างดอกเบี้ยนั้นเนี่ย เราจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงที่มีการไล่ลดดอกเบี้ยเนี่ย Bitcoin มีการทำเรียกว่ามีการทำจุดสูงสุดนะครับที่ที่ต่ำลงนะในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะมีการวิ่งขึ้นบ้างนะครับแต่ก็วิ่งขึ้นนะครับในเป็นทำ pattern ในเอ่อเป็นการทำ pattern ที่เป็น เอ่อ high higher low นะทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆนะในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ และเราจะสังเกตเห็นว่าจุดต่ำสุดนะของ Bitcoin เกิดขึ้นนะเมื่อ Fed มีการลดดอกเบี้ยที่ระดับประมาณสัก เจ็ดสิบห้า basis point นะหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Bitcoin ทำจุดต่ำสุดตอนช่วงนี้นะครับ ก็คือประมาณช่วงนี้นะถ้าเราไม่นับช่วงโควิดนะปี สองพันยี่สิบ อ่าปีเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะ Bitcoin ทำจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ Fed มีการลดดอกเบี้ย อ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้า basis point นะครับ ครั้งนี้เองนะ เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะผ่านมาแล้ว สิบสอง เดือนนะค้างไว้ที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นนะถ้าจะลองเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูนะครับว่า ใน cycle ปี สองพันสิบเก้า นะ Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดก็คือที่ ตอนที่ Fed ค้างดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดตอน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครั้งนี้นะ Bitcoin เฟดนะขึ้นดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย x นะครับจะเป็นเท่าไหร่นะจุดที่ต่ำที่สุดที่ Bitcoin จุดที่ Fed ขึ้นลดดอกเบี้ยแล้วทำให้ Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าแก้สมการตรงนี้เนี่ย ตัว x เมื่อกี้นั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ค่า <coughs> อยู่ที่ค่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า basis point นะหรือ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นถ้าเกิดเราลองจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ดูเนี่ย ที่ระดับ Fed ลดดอกเบี้ยจาก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมาที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจะเป็นจุดต่ำสุดนะครับที่อาจจะ ทำให้ Bitcoin อยู่ในอยู่ในราคาในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ และเมื่อไหร่นะจะไปถึงจะลดดอกเบี้ยถึงในระดับนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูการคาดการณ์ของตลาดตอนนี้นะครับไล่ดูตั้งแต่ตอนนี้นะลดทีละ ยี่สิบห้า basis point นะครับหรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย จะไปครบนะ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นนะประมาณ กลางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับถึงจะอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยหก ถึงจะลดลงไปถึงระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า basis point นะ ถ้าเกิดดูตามนี้ก็คือกลางปีนะครับดังนั้นถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตรงนี้เนี่ยก็ ถ้าทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Bitcoin อาจจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดตอนกลางปี สองพัน ยี่สิบห้า ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อนๆดูเฉยๆนะอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแน่แน่นอนว่ามีปัจจัย หลายๆอย่างนะที่ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง อีกมุมหนึ่งถ้าเกิดเราจะลองวัดนะราคา Bitcoin ณตอนนี้นะ จากจุดสูงสุดนะลงมาถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ย ใช้เวลานะในช่วงไซเคิลปี สองพัน ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบห้า สัปดาห์นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สัปดาห์นะครับ อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแตะนะครับเส้นสีขาวตรงนี้คือเส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะ ถ้าเกิดเราวัดที่ไซเคิลนี้เนี่ยจริงๆตอนนี้นะถ้าว่าจากจุดสูงสุดลงมาถึงปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ยี่สิบห้า สัปดาห์เท่ากันแล้วนะ คือถ้าจะมองในมุมนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า Bitcoin ที่อยู่ตอนนี้อาจจะ อาจจะอยู่ในจุดที่ต่ำสุดแล้วก็ได้นะ แต่ถ้ามองอีกมองในมุมหนึ่งนะว่าจุดที่ต่ำสุดคือจะมาแตะที่เส้นหนึ่งร้อย weekly moving average นั้นเนี่ย ก็ยังมีโอกาสนะที่จะ ย่อตัวต่ำลงมาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบนะ Bitcoin นะครับกับเส้นสีม่วงก็คือ ตัวสภาพคล่องนะตัว เอ่อ Federal Reserve Reserve นะที่ถือสินทรัพย์ต่างๆนะครับก็พูดเอ่อก็เป็นตัวแทนที่บอกถึงสภาพคล่องนะจะสังเกตเห็นนะว่า จุด Bitcoin เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับก็คือต่ำมาลงมาแตะนะที่เส้น ยี่สิบเอ่อหนึ่งร้อย weekly moving average เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงที่ Fed นะครับเปลี่ยนแปลงนโยบายนะจาก คิว ที นะครับเป็น คิว อี นะสภาพคล่องเริ่มเพิ่มขึ้นนะเราถึงเห็น Bitcoin เนี่ยเริ่มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปนะ ครั้งนี้เองนะเนี่ยเรายังไม่เห็นการกลับตัวของเส้นสีม่วงตรงนี้นะหรือว่าตัวสภาพคล่องนั่นเองนะ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความ sensitive นะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับกับสภาพคล่องค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไปเทียบ ถ้าเปรียบเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย Bitcoin จะมีค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกับสภาพคล่องค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าสภาพคล่องกลับมาเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นช่วงเงินนะก็จะค่อนข้างที่จะไหลเข้าตัว Bitcoin ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ จริงๆในช่วงนี้นะที่สภาพคล่อง พุ่งสูงขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดเราจะลองวัดนะ ราคาของตัว Bitcoin จากจุดต่ำสุดนะลงไปไปถึงจุดสูงสุดนั้นเนี่ย Bitcoin พุ่งสูงขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในขณะที่ถ้าเกิดเราวัดนะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับในช่วงที่สภาพคล่องถูกเติมเข้ามาตรงนี้เนี่ย ตลาดหุ้นนะพุ่งขึ้นไปแค่ระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบเท่านะดังนั้น Bitcoin ค่อนข้างที่จะ มีความไวนะครับต่อสภาพคล่องเหมือนกันนะแต่เวลาร่วงลงนั้นเนี่ยก็ร่วงลง หนักกว่า ตลาดหุ้นด้วยเหมือนกันนะ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับ สำหรับราคา Bitcoin ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็พุ่งขึ้นมานะที่ระดับ ห้า ห้าหมื่นแปดพันเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับก็ในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมา บวกขึ้นมาประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งวันที่ผ่านมาก็พุ่งขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างที่บอก ในช่วงที่ Fed จะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ย Bitcoin ก็ยังก็พุ่งขึ้นไปอยู่นะครับจะสังเกตว่าในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะในช่วงที่ Fed มีการลดดอกเบี้ย Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าวิ่งขึ้นไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ย่อตัวกลับลงมานะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับย่อตัวต่ำลงมาวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับจนถึงจุดต่ำสุดตรงนี้นะ แน่นอนว่าเราต้องการเห็น Fed ลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าระหว่างทางนั้นเนี่ย ก็คงจะได้ Bitcoin เองก็คงจะได้รับผลกระทบนะเพื่อที่เอ่อแล้วก็มีโอกาสที่จะยังร่วงต่ำลงมาได้อีกอยู่นะถ้าเกิดเราดูข้อมูลในอดีตประกอบกันด้วยนะ โอเค และนี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อ สนับสนุนนะครับช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ